เอามาใส่อย่างที่ว่านี่แหละเอาทุกคนมาเลยให้น้องเขาแบ่งยังไงน้องคนไหนทำหนึ่งทำดิฉันทำหนึ่งกับเจ็ดดิฉันก็จะสรุปหนึ่งกับเจ็ดเอาตัวเลขมาใส่ เนี่ยตัวเลขพวกนี้เนี่ยตัวเลขพวกนี้ ตัวเลขพวกนี้จะมาจากอะไรฮะมาจากสองเรื่องนี้ แต่ส่วนใหญ่ก็ใช้ใช้เล่มนี้ก่อนดูเล่มนี้ก่อน เอ้ยไม่ใช่ดูเครื่องมือเก็บอะเครื่องมือสรุปอะอาจารย์ของแผนกอะมันจะมีตัวเลขออกมาเลยแล้วก็มาใส่ใส่ใส่ มาทำทำทำเนี่ยเห็นไหม ทำไปหมดเลย มีตัวเลขหมดเลยอาจารย์นี่ปีที่แล้ว ทำจนครบสี่สิบอะไรฮะอาจารย์ สี่สิบสามตัวนี่ฉันไม่ต้องพูดรายละเอียดนะอาจารย์ อันนี้เล่มเดียวอยู่ที่งานประกัน พออาจารย์ได้ตัวนี้ปุ๊บอาจารย์ก็ไปให้คะแนนแผนกถูกไหมฮะมันมีคะแนนให้แผนกได้ด้วยเลย แต่ว่าเวลาไปลง เอส เอ ไปลงในรายงานบุคคลรายงานแผนกอาจารย์อาจจะไม่ต้องเอาตัวเลขก็ได้เอาแต่เอาแต่ร้อยละร้อยละร้อยละของเท่าไหร่แล้วก็ได้คะแนนเท่าไหร่พอดีพอดีดิฉันไม่ได้ถือไอ้ตัวนั้นมาตัว เอส เอ อาร์ สถานศึกษาแต่แต่ทุกข้อจะมีตัวเลขนี้หมดเลยนะอาจารย์ สี่สิบสามตัวจะมีตัวเลขนี้มาก่อนแล้วถึงจะเป็นคะแนนของวิทยาลัย นั่นคือ เอส เอ อาร์ สถานศึกษาจะคล้ายๆตัวนี้ แต่ว่า ของแผนกเนี่ยอาจารย์ดิฉันให้เขาทำแค่แค่ แค่อะไรฮะ ถ้าเป็นของวิทยาลัยดิฉันเนี่ยดิฉันจะมีตัวนี้ก่อนนำหน้า ว่ามาตรฐานที่สองเราได้คะแนนเท่านี้นะแต่รายละเอียดข้างหลังก็จะเป็นไงคะก็จะว่าไปว่ามีตารางตารางไปอย่างเงี้ย แล้วก็ออกมานะคะ จบอันนี้ มาส่วนนี้นะคะอาจารย์ ทีนี้ ยังไม่สิ้นสุดแค่นี้ ก่อนที่จะได้ตัวนี้มาอาจารย์จะต้องให้ครูดิฉันขอพูด พูดประเมินแผนกไปเลยนะคะแล้วเดี๋ยวค่อยดูคะแนน พอถึงประเมินแผนก ที่ดิฉันจะบอกว่าเชิญอาจารย์อะไรล่ะ อยู่นะคะเดี๋ยวฟังพร้อมกันเลยตอนนี้อาจารย์จะอะไรจะถามไหมคะตรงนี้จะสงสัยอะไรไหม สงสัยอะไรไหมคะ ถ้าอาจารย์ไม่สงสัยดิฉันจะให้ดูว่า ดิฉัน พอให้ครูประเมิน ดิฉันจะต้องทำรายงานตัวนี้ทำเองค่ะอาจารย์ดิฉันใช้ครู ดิฉันไม่ได้ทำเองหรอกจะทำเองก็ก็ใช่ที่เพราะดิฉันพิมพ์ไม่เป็น แต่ดิฉันจะใช้น้องคณิตศาสตร์ซึ่งเขาขอทำงานพิเศษแค่เดือนเดียวผอ.ก็จะจ้างที่นู่นจะจ้างอย่างนี้ จ้างว่าใครมีภาระงานอะไรครูพิเศษเนี่ยบางทีไม่ได้เงินเดือนช่วงซัมเมอร์นะคะ ท่านก็เด็กแต่ละคนก็จะมาอาสาทำงานประกันนะทำงานนู้นอันนี้นะเขาก็มาขอช่วยงานดิฉันก็จะมอบว่าน้องมาช่วยพี่กันแล้วกันพี่จะมอบหมายให้น้องทำอย่างนี้นะอันนี้เขาก็ไปพิมพ์ค่ะอาจารย์ ถามว่าเอามาจากไหนอาจารย์ดูนะนี่ของแผนกอะไรฮะเอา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 ช่างยนต์ก่อน ดิฉันจะทำอย่างเงี้ยสิบเจ็ดเล่ม แจกหัวหน้าแผนกทุกแผนก วันเหมาะวันเหมาะสมที่จะแจกก็คือวันประชุมครู พร้อมกับ บัตรรายงานผลด้วยว่าเขาได้เท่าไหร่เท่าไหร่เขาก็จะมารับรับเหมือนรับเกียรติบัตรนะอาจารย์มีเกียรติบัตรแผ่นหนึ่งด้วยดิฉันไม่ได้ถือมาสมมุติว่าปีที่แล้วช่างยนต์เนี่ย ประเมินเมื่อวันที่สามสิบ ห้าสี่มีนาห้าสี่ก็คือปีการศึกษาห้าสามเราเราประเมินกันไหมฮะสามวันสิบแปดสิบเก้า ยี่แปดยี่เก้าสามสิบช่างยนต์เริ่มที่อะไรฮะเห็นไหมถามว่าตรงนี้มาจากไหนดิฉันก็ให้น้องเขาพิมพ์เลยนะที่บางทีก็ไม่ได้เอาที่แผนกหรอกขี้เกียจไปตามบางทีก็ไปก๊อปของมาไปเอามาหมดเลยมานั่งเอาอันนี้นะคะอาจารย์จาก เอส เอ อาร์ แผนกที่เขาเขียนมาเนี่ยน้องก็อาสาพิมพ์ให้พิมพ์ปีแรกถามว่าพอปีที่สองเป็นไงอีกให้น้องตรวจหน่อยถ้าเหมือนเดิมไม่ต้องนั้นถ้าไม่เหมือนก็แก้เห็นไหมคะมันก็ได้เลยอ่ะน้องก็จะทำให้เราพันธกิจของของช่างยนต์เป้าหมายของช่างยนต์งบประมาณที่ได้ตัวนี้ต้องเปลี่ยนละเปลี่ยนตามที่เขาเขาเสนอมาเห็นไหมคะอาจารย์อ่างบดำเนินงบงบลงทุนนี้สิบสี่ล้านนะคะงบลงทุนนี้เราได้จากแผนนะตอนหลังเราได้จากแผนนะคะอ่าต่อไปภาคเรียนที่สองเขาสอนอะไรบ้างอันนี้เป็นแบบฟอร์มเหมือนกับเหมือนกับภายในโดยต้นสังกัดนี่ประเภทอุตสาหกรรมเครื่องกลสาขางานช่างยนต์ปวชหนึ่งกี่คนปวชสองกี่คนนักเรียนอ่าปวสมียังไงยังไงก็ว่าไปนี่คือจำนวนนักเรียนนะคะจำนวนนักเรียนจากนั้นมีครูสอนผู้สอนเนี่ยปริญญาตรีเจ็ดคนปริญญาโทสามคนอันนี้รายละเอียดต้องมีหมดให้ตรงกับรายงานโดยต้นสังกัดที่มาตรวจอาจารย์แบบฟอร์มเนี้ยเราจะง่ายครับเวลาพอสามปีเข้ามาเรามีข้อมูลเราก็ไปบุไปเป็นเป็นของวิทยาลัยแค่นั้นเองนะคะอ่าพอเสร็จแล้วปุ๊บเป็นไงนี่คือคะแนนเนาะคะแนนอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอดีมันมี powerpoint อยู่แต่ว่าเป็นรุ่นปีห้าหนึ่งที่ฉันทำไว้นะแต่ว่าให้อาจารย์เห็นก่อนว่าคะแนนเนี่ยเราจะทำงี้อ่าคะแนนตัวที่หนึ่งที่สองที่สามได้เท่าไหร่ไอ้ไอ้หนึ่งศูนย์นี่เดี๋ยวฉันจะอธิบายเป็น powerpoint แล้วกันแล้วก็ได้คะแนนเท่าไหร่สรุปแล้วไอ้ตรงนี้เนี่ย ศูนย์จุดห้า ไปบวกกับคะแนนเฉลี่ยตรงนี้ตรงนี้มาจากไหนตรงนี้มาจากรวมตรงนี้ก่อนแล้วก็หารด้วยอะไรจริงๆต้องหารด้วยสิบสองแต่บังเอิญอันนี้ไม่มีอาจารย์ก็หารด้วยสิบเอ็ดปรากฏเขาได้ สามจุดหนึ่งแปด บวกอีก ศูนย์จุดห้า ก็คือที่บอกว่าละหนักไหมอ่ะทำไหมอ่ะอะไรถ้าถ้าอาจารย์ดูคะแนนง่ายๆถ้าเกิดเขาได้สี่เป็นส่วนใหญ่แสดงว่าตรงนี้ได้หนึ่งถ้าเกิดสองบ้างหนึ่งบ้างแสดงว่าเขาไม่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 สำเร็จอาจารย์ก็บวกให้เขา ศูนย์จุดห้า อ่าประมาณนี้คนตรวจนะง่ายๆอ่าอาจารย์ก็ได้ สามจุดหก คนนี้มาตรฐานนี้อาจารย์ได้ สามจุดหก ต่อไปพออาจารย์อาจารย์เชื่อไหมว่าดิฉันเนี่ยปีแรกเนี่ยต้องมานั่งเขียนเลยนะเพราะอะไรเพราะกรรมการที่ตรวจเนี่ยเขาเขียนให้ไม่ไหวว่าอันนี้เป็นยังไงอันนี้เด่นนี่อะไรเขาดูไม่เป็นเวลาเขียนเนี่ยจุดเด่นจุดด้อยถ้าเขาได้สามให้เป็นจุดเด่นถ้าเขาได้อะไรฮะถ้าเขาได้ได้อะไรได้ได้สองได้หนึ่งให้เป็นจุดด้อยเช่นสมมุติสามอาจารย์ก็มาเขียนดู ผู้เรียนอะไรอ่ะนี่ ทีนี้ถามว่าอ้าวแล้วเด่นทำยังไง อาจารย์ดิฉันเนี่ยต้องไปเขียนเขียนสิบแปด สี่สิบสามตัวน่ะ เขียนไว้เลยคำศัพท์นี้ว่าเด่นต้องเขียนแบบนี้เพราะดิฉันเขียนไม่ไหวค่ะอาจารย์เนี่ยคำศัพท์นี้จะคล้ายๆกันนะถ้าแผนกไหนได้สามก็จะบอกอย่างนี้แหละผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ผ่านเกณฑ์พ้นสภาพมากกว่าร้อยละเจ็ดสิบสี่นั่นคือเด่น ตอนนี้ถ้าเกิดด้อยทำยังไงถ้าจุดไหนด้อยอ่ะเมื่อกี้ด้อยข้อไหนคะ ด้อยข้อ ข้อเจ็ด ข้อเจ็ดนี้รู้สึกเป็นภาษาไทยหรือเปล่าไม่แน่ใจเนี่ยด้อยเห็นไหมคะ ใช้ทักษะภาษาต่างประเทศในการสื่อสารการฟังการอ่านนี่คือจุดด้อยพอมีจุดด้อยก็ต้องมาทำไม ต้องมาเสนอแนะว่าให้เขาทำอะไรจัดกิจกรรมอะไรก็ว่าไป เนี่ยสอดคล้องถ้าถ้าเด่นแล้วอาจารย์ไม่ต้องพูดแล้วเด่นก็เด่นไปเลยแต่ข้อไหนด้อยด้อยสามข้ออาจารย์ก็มาเขียนกี่ข้อ สามข้อให้สอดคล้อง เขียนอย่างนี้เลยค่ะอาจารย์ทุกแผนก แต่ดิฉันไม่ได้เขียนทุกแผนกหรอกดิฉันจะมีศัพท์ของดิฉันว่า ในสี่สิบสามตัว ดิฉันก็เขียนไว้แล้วให้ให้น้องเขาพิมพ์ แล้วน้องก็จะไปหยิบมาเองก๊อปมาท่านน้องเด่นให้พูดแบบนี้นะด้อยให้พูดแบบนี้นะ เสนอแนะแบบนี้นะเพราะว่ามันไม่ไหวอาจารย์เนาะเอาเป็นว่าอ้าวพอไปเจอไปให้แผนกแผนกก็จะได้เล่มนี้อาจารย์ปีต่อมาเราก็จะมาดูเขาอีกไงฮะเขาก็ส่งกลับมาเนี่ยอันนี้หมดที่หนึ่งแล้วต่อไปก็สองอีกอ่าสองเห็นไหมฮะสองเขาก็มีคะแนนของเขามาสอง สองนี่เยอะหน่อยยี่สิบเจ็ดตัว สิบกว่าตัว เนี่ย นะคะแล้วก็มาพูดอีก อันไหนด้อยสองถือว่าด้อยหนึ่งด้อยอันนี้หนึ่งสองตัวใช่ไหมฮะ เฉลี่ยแล้วเขาได้สี่จุดเจ็ดเห็นไหมฮะอันนี้ฉันก็ให้เขาหนึ่งเลยเพราะอะไรคะ เพราะส่วนใหญ่เขาได้อะไรหมดแล้วดีก็แสดงว่าเขาพัฒนาตรงนี้ก็จะบวกหนึ่ง ส่วน สามจุดเจ็ด นี้มาจากบวกบวกอะไรคะบวกสี่สี่สี่แล้วหารหารด้วยอะไรหารด้วยยี่สิบเจ็ดเอ้ยหารด้วยไม่ใช่ยี่สิบเจ็ดหรอกหารประมาณสิบสี่ตัวหรือสิบสามตัวไม่แน่ใจนี่แล้วก็ได้แล้วบวกหนึ่งก็ได้เท่านี้อยู่ระดับอะไรดีมากอ่าทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆค่ะอาจารย์ถ้าเขาด้อยสองตัว เห็นไหมคะเมื่อกี้ด้อยสองตัว ก็มาเสนอสองตัวส่วนไหนดีก็มีคำพูดมาแล้ว เขียนให้เข้าไป จุดเด่น ทำไปสี่ก็ทำแบบนี้ทำอย่างนี้นะคะอาจารย์จนครบอะไรฮะ ครบเจ็ด ครบเจ็ดค่ะอาจารย์ดิฉันไม่สามารถจะมันช้าๆเนาะอาจารย์เนาะอาจารย์หิวข้าวเลยอ่าครบเจ็ด แล้วอาจารย์ก็มีคะแนนอะไรคะ แปลผลให้เขาดูอีก หนึ่ง ได้เท่าไหร่ได้สามดีสองได้เท่าไหร่เฉลี่ยแล้วดีมากแต่มาบางอันจะดี ดีนี่คือจริงๆไม่ใช่ดีมากนะเนี่ยดีเฉยๆนะนี่ ต้อง สามจุดห้า ขึ้นไปเนาะอาจารย์เนาะ รู้สึกจะผิดอันนี้ผิด ต้อง ไม่ใช่ไม่ใช่ ต้องต้องรู้สึกจะไม่ดีมากหรอกมีเกณฑ์อยู่ ช่างยนต์ได้ดีเฉย ใช่จริงๆได้ดีค่ะอาจารย์เพราะว่าดิฉันจำได้ไม่ใช่หมายความว่าจะแปลผิดเนี่ยตรงเนี้ยต้องได้ดีอ่า นี่ผิดอย่างเงี้ย นะคะ ต้อง สามจุดห้า ขึ้นไปถึงจะได้ดีมากไอ้ สี่จุดห้า นี่มันจะมีเกณฑ์อยู่ตรงนี้ อ่าห้าหนึ่งอ่า นี่คือช่างยนต์ ช่างอื่นทำแบบนี้หมดแจกตอนนี้มันจะมีปัญหาว่าช่างอะไรคะอาจารย์ น้องสามัญบอกสบายเลยเราไม่มีนักเรียนไม่ต้องทำได้ไหม ไม่ใช่ค่ะอาจารย์ ให้ทำทั้งสี่สิบสามแต่ถ้าไม่มีนักเรียนก็ไม่ต้องมีตัวเลขแต่ก็จะทำกิจกรรมช่วยอาจารย์ดูนะคะถ้าเป็นของแผนกสามัญกับเทคนิคพื้นฐานจะใช้วิธีนี้เช่น มีอะไรเหมือนกันหมดอีกนะพันธกิจมีอะไรเหมือนกันหมดไปไปจดมาจากของเขาแหละนักเรียนมีไหมเอานักเรียนมีไหมฮะอาจารย์ ไม่มีเพราะว่าอาจารย์ไม่มีนักเรียน ถือว่ามันอยู่ในสังกัดแผนกแล้วเดี๋ยวมันจะซ้ำตัวเลขมันจะ อ่าครูมีไหมเนี่ยเตียโทสิบสามอะไรก็ว่าไปเนาะเตียตีแปดอะไรก็ว่าไปอาจารย์พิเศษสิบคนนะของดิฉันอ่ะ อ่า มาตรฐานที่หนึ่งเป็นไงคะอาจารย์ ไม่มีนักเรียน ถ้าอาจารย์สังเกตดูมาตรฐานที่หนึ่งเนี่ยผล ผู้สำเร็จการศึกษาเราไม่มีพอไม่มีอาจารย์ก็ไม่เป็นไร อาจารย์ก็ไม่ต้องให้แต่เวลาไปหารน่ะตัวนี้อาจารย์หารแทนที่จะหารเจ็ดก็ไม่ต้องหารเจ็ดหารแค่หกอะไรอย่างนี้นะคะอาจารย์อ่าแล้วก็ปรับปรับไปตามอะไรล่ะเพื่อจะให้ครูเรา อ่าต่อไปมาตรฐานที่สองมีไหมมีแล้วสิเพราะเพราะหลักสูตรหลักสูตรต้องมีต้องทำแผนไหมทำอะไรไหมมีเห็นไหมฮะแต่แต่สิบเจ็ดรู้สึกจะอะไรไม่รู้จำไม่ได้ทำไมไม่มีรู้สึกเจ็ดเรื่องอะไร ถ้าเกี่ยวกับเด็กก็ไม่มีอ่ะนะ เดี๋ยว ไม่ต้องเปิดเนาะอาจารย์เนาะสิบเจ็ดอะไร อ๋อ คอมพิวเตอร์ต่อเด็ก คอมพิวเตอร์เขาไม่มีนักเรียนอ่าก็ไม่มีอะไรเนี่ยพอไม่มีก็ไม่มีแต่เวลาหารอาจารย์ต้องลบออกนะอย่าไปหารด้วยอย่าไปหารด้วย สิบสองสิบสี่แล้วกันดิฉันลบคร่าวๆอาจารย์ต้องลบออกหมดไอ้ที่ไม่มีนักเรียนอ่ะเอาออกแล้วก็หารนะคะปรากฏว่าเขาโอเคส่วนใหญ่ได้สี่มีหนึ่งอยู่ตัวเดียวดิฉันก็โอเคละอ่ะบวกหนึ่งนะ อันไหนไม่ดีก็ทำเหมือนเดิมอีกอ่ะเดี๋ยวดูนะคะเหมือนเดิม เห็นไหมศัพท์จะเหมือนเดิมเลยอาจารย์ศัพท์พวกนี้จะเหมือนเดิมทุกแผนก ทีนี้ อ่าพอมาถึงอะไรฮะ อะไรเนาะเนี่ยจำไม่ได้แล้ว กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนมึงไม่มีนักเรียนไม่มีนักเรียน อ่ามีมีอะไรเงี้ยก็ว่าไป นะคะ อืม อันนี้ก็หารแค่สอง นะคะ บริการวิชาการปรากฏว่าไม่มีนักเรียนแต่พวกเราก็เป็นไงคะ ก็อาสาใจสู้นะคะครูสามัญเนี่ยโครงการอะไรนะที่ฟิกอิตอะ อนามัยอะไรเงี้ยมีไหมสุขภาพอนามัยมีไหมคะอาจารย์ ที่สุขอนามัยดิฉันเนี่ยเป็นคนหนึ่งมีน้องวิทยาศาสตร์ไปทำเอนไซม์อะไรนะ หมักนี่เขาได้ทำอะไรเขาเรียกอะไรให้ก้อนๆอ่ะ อี เอ เออเขาเรียกอะไรเนี่ยกำลังปั้นพอบอกให้ปั้นเป็นหมื่นหมื่นลูกโหให้ทำเป็นน้ำเป็นหมื่นหมื่นขวดอาจารย์กำลังหาขวดทำครูวิทยาศาสตร์อาจารย์เอาเด็กปั้นดิฉันไม่ได้ทำเอนไซม์เขาหรอกดิฉันสอน ดิฉันก็พออาสาไปเป็นไปสอนเรื่องสุขภาพเพราะดิฉันเป็นคนดูแลสุขภาพเช่นออกกำลังกายโยคะอะไรก็ไปสอนครูเขาไปสอนชาวบ้านเห็นไหมเราช่วยกันอาจารย์ช่วยเอาเด็กอะไรไปถ้าอาจารย์ถ้าดิฉันเอาเด็ก เด็กช่างยนต์ไปดิฉันก็ถือว่าโครงการนี้ให้ช่างยนต์ไป
พอหน้าแพรกระเบิดเต็มเลยสาย
อย่างเงี้ยเราจะช่วยกันอย่างนี้ นะคะ อันนี้ก็ไปอ่ะ
ใจโผล่ เต็มเลย
ก็ทำไปเรื่อยๆนะคะอาจารย์ โอเคอาจารย์มีอะไรจะถามอะไรไหมคะ น้อง
มันมาจากไหนเนี่ย
อันนี้คือประเมินเนาะ ทีนี้ มันมีอีกเยอะแยะเลยอาจารย์ที่ ดิฉันอยากจะบอก ประเมินอย่างเดียวไม่พอนะอาจารย์น้องประกันจะต้องเอาอะไรคะ อันนี้ให้แจกแผนกแล้วน้องจะต้องรายงานทำรายงานอีกสี่บทว่าหลังจากที่เราประเมินพวกนี้แล้วเนี่ยคะแนนภาพรวมทั้งหมดเท่าไหร่ในของวิทยาลัยอันนี้เป็นรายงานอีกเล่มหนึ่งพอดีที่ไม่ได้ถือมานะคะ อ่ะเดี๋ยวน้องน้องพี่ขอใช้นิดนึง อาจารย์ อาจารย์จะถามอะไรก็ได้อาจารย์ว่าหนักไปไหมคะอาจารย์ทำอย่างเงี้ย หนักไหม หนัก ไม่ต้องสอนเลยค่ะอาจารย์ไม่จริงค่ะ อาจารย์ไม่จริงอาจารย์ไปดูที่หนึ่งบุรีรัมย์ดิฉันสอนยี่สิบเจ็ดชั่วโมง แล้วถามเด็กนักเรียนเลยว่าดิฉันปล่อยก่อนไหม ยืนสอนอาจารย์สามใช้ powerpoint ตัวหลังไม่ไหว สอนยี่สิบเจ็ดมีตอนนี้ถ้าอาจารย์ไปดูงานดิฉันบอกให้ไปดูวันจันทร์เพราะดิฉันสอนวันจันทร์แค่สามชั่วโมงคือเก้าโมงถึงเที่ยงแล้วบ่ายดิฉันจะว่างอาจารย์บ่ายว่างแล้วไม่ได้ทำอะไรนะอาจารย์ต้องมานั่ง